ก็สถานการณ์ปัจจุบันของวัยรุ่นนะคะในการตั้งครรภ์ของวัยรุ่นในเขตอำเภอแม่ลานนะคะก็ก่อนอื่นก็อยากจะสะท้อนถึงปัญหาที่เกิดกับวัยรุ่นก่อนนะคะว่าปัจจุบันนี้เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัญหาของวัยรุ่นจะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านยาเสพติด ด้านความรุนแรงทางครอบครัวที่เกิดจากวัยรุ่นนะคะแล้วก็ด้านการทะเลาะวิวาทหรืออีกปัญหาอีกมากมายนะคะซึ่งปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดกับวัยรุ่นซึ่งสถานการณ์ของอำเภอแม่ลานก็วัยรุ่นปัจจุบันจะขาดความรู้ในการวางตัวจนทำให้เกิดการตั้งครรภ์ที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆวันนะคะซึ่งปัญหานี้ก็จะเป็นปัญหาตามมาคือปัญหาการหย่าร้างของครอบครัวเนื่องจากว่า วัยรุ่นยังมีวุฒิภาวะที่ยังไม่ไม่มากพอที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองจนเป็นที่มาของการเกิดการหย่าร้างกันตามมาค่ะนี่คือสถานการณ์ของการตั้งครรภ์ในอำเภอแม่ลานค่ะ
นะครับของกลุ่มงานวัยรุ่นที่รวบรวมนะครับณวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกสี่ นะครับพบว่าสถานการณ์วัยรุ่น สิบถึงสิบสี่ ปีนะครับของอำเภอแม่ลานตอนนี้นะครับเรายังไม่มีกลุ่มตั้งครรภ์ในกลุ่ม สิบถึงสิบสี่ ปีนะครับก็ถือเป็นข้อมูลที่ดีนะครับข้อมูลที่สองนะครับก็กลุ่ม สิบห้าถึงสิบเก้า ปีอันนี้พบว่าอำเภอแม่ลานของเรายังสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะครับของเราพบว่ามีการตั้งครรภ์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกณฑ์เขากำหนดไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อันนี้ก็จะต้องแก้ไขปัญหากันต่อไปนะครับในส่วนประเด็นที่สามนะครับก็คือการตั้งครรภ์ซ้ำในกลุ่ม วัยรุ่นต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับของเรา ยังไม่พบนะครับในปี หกสี่ ที่ผ่านมาก็เป็นข้อมูลที่ดีจากสามประเด็นปัญหาเราพบว่าตอนนี้ของอำเภอแม่ลานที่ต้องแก้ไขปัญหาก็คือประเด็นที่สองในกลุ่ม สิบห้าถึงสิบเก้า ปีที่มีการท้องในกลุ่มวัยรุ่นครับ การป้องกันของเราก็จะเป็นการส่งเสริมนะครับการให้ความรู้นะครับในกลุ่มเป้าหมายก็คือถ้าเป็นวัยรุ่นก็จะมีสองกลุ่มก็คือในสถานศึกษานะครับของเราก็จะมีกลุ่มนักจิตนะครับของคลินิกวัยรุ่นออกพื้นที่นะครับไปให้ความรู้ให้กับเด็กนักเรียนมัธยมนะครับของเราก็คือจะมีหนึ่งโรงเรียนนะครับและก็สองโรงเรียนขยายโอกาสก็จะมีกิจกรรมลงพื้นที่ให้ความรู้ในกลุ่มนี้นะครับครอบคลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของการป้องกันนะครับก็เช่นเดียวกันก็จะมีคลินิกวัยรุ่นที่คอยให้คำแนะนำนะครับกรณีที่ เด็กกลุ่มวัยรุ่นมีปัญหานะครับคือบางทีเด็กไม่อยากจะให้คนรับทราบข้อมูลก็จะมีช่องทางด่วนให้เข้าไปถึงคลินิกวัยรุ่นโดยที่ไม่ต้องผ่านห้องบัตรก็เป็นการเก็บความลับของผู้ป่วยในส่วนหนึ่ง
บทบาทของกศน.อำเภอแม่ลานก็คือเราจะมีการสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับเพศวิถีศึกษาให้กับนักศึกษาที่เป็นเยาวชนนะคะนอกจากที่เราจะมีการสอดแทรกเนื้อหาหรือหลักสูตรลงเพศวิถีศึกษาในการจัดการการสอนแล้วเรายังมีการจัดกิจกรรมที่รณรงค์นะคะที่ส่งเสริมให้เยาวชนในพื้นที่ มีความรู้ความเข้าใจในการวางตัวระหว่างเพศตรงข้ามนะคะและก็การดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมาก็คือปัญหา การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรค่ะอยากจะให้กลุ่มเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจที่ดีและสามารถเป็นคนดีสามารถแยกแยะ ได้ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรค่ะนี่คือในส่วนของบทบาทของกศน.ที่ช่วยป้องกันในการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรค่ะ